ทอมดัน
ขอต้อนรับพิธีกรใหม่เราก่อนค่ะน้องแอร์ Special One ไม่พอ
ยังไงมันมี special two อีกยังไง
เธอดูว่าวันนี้พวกเราลึกลับน่าค้นหา
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ เฮ้ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ Tomdundee ไม่ได้มีแค่รายการ
อ๋อ
Tomdundee มีช่องเป็นของตัวเองแล้วค่ะ เย้
Subscribe ไว้ก่อนเลย
อ่า
แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งไว้ด้วย
กด sub กดกระดิ่งทุกคนอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์เยอะๆ
แรง แชร์ด้วย แชร์ด้วย
คลิปนี้ ล้านวิวล้านวิวล้านวิว
เอาว่าย่อ
ต้องล้านวิวแล้วแหละ เพราะว่า
หัวหน้ากู เอาอันนี้แรง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
วันนี้เราเปิดรายการด้วยช่วงดันทอม
เฮ้ยมีแขกรับเชิญนะดิ
นี่ค่ะ
อ๋อยตื่นเต้นอ่ะ
วันนี้ติ๊นาดิว ready มาให้ทุกคน
ดิวใช้คำว่าดิวแล้วหนึ่ง
ดิวมาให้
ดิวมาให้ทุกคนหรือดิวมาให้
ดิวมาให้แอร์ไหมแบบ
ดิวให้แอร์พิธีกรใหม่น้อง
โสดโสด
อ๋อดิวมาให้แฟนคลับ
ใหม่
เอา
ดิวมาให้
ไหน
เรานัดเขาไว้แล้วเรานัดไว้ข้างใน
ไหนไหนก็ไหนๆแล้วเขานั่งรอพวกเรา3คนอยู่ข้างใน
นี่คือพามาที่ไหนเนี่ย
วันนี้เราพาทุกคนมาที่บาร์ลับนะคะ
คือสถานที่ที่พวกเราจะพามา
โอ๊ย
ไม่ใช่ พามาคุยกันวันนี้
อ่า
ไหนๆเรามาบาร์รับเราจะคุยกันเฉพาะเรื่องลับๆเข้าไปกันเลยไป
ไป กลิ่นดีกลิ่นหอม
ใช้มาดามฟิน
นี่ไง
เธอมาแล้วอุ้ยไม่ค่อยคือใครดูไม่รู้เลยว่านัดสาว อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ดูไม่รู้เลยว่ามีคนมาหา
อุ้ย
อุ้ยตายแล้ว
ไม่รู้เลยโอ้โห โอ้โห
อันนี้แกล้งหรือว่าจริงๆเอาดี
เชิญค่ะ
อ่ะ
ๆสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนเลยสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่โมส
พี่เฟิร์น
ะ
วัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
เราเข้าไปแอบส่องรายการพวกเธอมา
เป็นยังไงไหนเล่าสิ
ตามตม
ก็เห็นว่ามีชื่อฉันแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
ใช่ไหม
ฉันก็เลยสักแมทดีกว่า
บอกเลยว่าพี่โมเนี่ยเป็น top comment ที่คน request เยอะที่สุด
เราก็เลยแทบกราบรอมาเดือนหนึ่งก็แล้ว
อยากให้มาเพราะ
คิว
รอมา
ฉันสายนี้ไง
แน่น
หมายถึงสาย
ทอมไง
พูดไปให้เต็มปาก
ทำไมวะคบทอมไงพวกเธอ
โอ้
ใช่
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะคนที่เขินเธอที่สุดพิธีกรใหม่เรา
เดี๋ยวดิเขาบิดไปทางนั้นเลยอะ
น้องแอร์ดูสิ
เอ๊ะเหมือนคุณหน้า
น่ารักไหม
เคยเห็นเขาไหมเคยเห็นเขาไหม
เคยเห็นตามเวทีอะไรหรือเปล่าประกว
มิสแกรนมิสแกรนค่ะ
ดเหรอ
กูว่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ มิสแกนว่ะ
อันนี้กูว่าไม่ใช่แล้ว
เคยประกวดทอมเคยสมัยนานแล้วค่ะ
ไหนๆก็
อ๋อ
เราก็ดูทุกเวทีเลยเนาะ
เอามันเป็นเวทีเฉพาะ
เราอะ
ไม่ใช่คือฐานะเคยขึ้นหน้าปกทอมแอคไง
ใช่
หนึ่งแมทถ่ายคู่กับทอมน้องคนหนึ่งแต่ว่าเป็นเขาก็เป็นในแบบทอมธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ถ้าเป็นยุค 90 แบบเรายังไงก็ต้องรู้จักทอมแอค
ทำไม
รู้จัก
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมนะ
เออ ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แต่ว่ายุคนี้ 2022 แล้วเนี่ยต้องรู้จักทอมดันดีย์นะคะ
อ่า
คุณดีนะจ๊ะ
อ่ะพี่โม
จ้ะ
เรามากันในช่วงดันทอมทีทั้งทีแขกรับเชิญ
นี่นั่งใหม่เลยนะดันทอมทีจ้ะ
เตรียมแล้ว
พี่เตรียมเลยนะนั่งใหม่เลย
แขกรับเชิญทุกคนที่จะมาดันทอมเขาจะต้องมีท่าเป็นของตัวเองเดี๋ยวขอทำท่าดันทอมทีให้รายการทีหนึ่งพร้อมเลยไหม
อันนี้คิดท่าแล้วหนึ่ง
พร้อมไหม
ได้
ดันทอมที
อุ้ยนมออกอีดอก
ที่เราคุยเราจะเล่นแรงกว่านี้เลยเมื่อกี้ ใช่ป่ะ
เมื่อกี้เธอดันเบาเหรอ
เฮ้ย
เราอยากโดนดันแรงๆดันแรงๆ
เธอเป็น Queen of Lady นะเธอเป็น Queen เธอจะมาเบาไม่ได้นะโมมีนานะอ่ะเธอทำคนเดียวเลยนะ ดันทอมที
Tomdundee
ขอเครื่องดื่มหน่อยค่ะขอมาชนแก้วกับเลดี้หน่อยค่ะ
โอ้ยจะคอแห้งแล้วฮะ
เชิญของเธอชิมได้ไหม
ใช่กันหรอก
ได้พี่ได้
เราให้สิทธิ์พี่โมเลือกเต็มที่เลยไหนๆมาเป็นแขกแล้วอยาก
แต่ว่าฉันชิมอันนี้ไปแล้วเธออย่าชิมอันนี้อร่อย
หมายถึงว่าเลือก อันนี้พี่โม ATK แล้วเนาะเราตาต่อได้เลยใช่ไหมคะ
พี่กินทุกแก้วเลยนี่
เธอจะปลอดภัยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวนะเธอมุมมาเหมือนกันนะเธอกินไม่เลือกเลยนะ
ฉันชิมไง
อ๋อ
เธอแตะทุกแม่เขาก็ชิมทุกแก้วเลย
โอ๊ยอันนี้หมอติ๊นานะอันนี้คือชีวิตจริงนะถ้าใครสั่งมาหลายๆแมท
เออ
ต้องผ่านปากฉันก่อน
ต้องเปิดก่อน
หมายถึงเครื่องดื่มเหรอที่ผ่านปาก
ไม่อย่างอื่น
เอ้ย ใจไม่ดีเลย
พูดได้ใช่ไหม
พูดเลยนี่ถ่ายจริง
เวลาไปร้านเหล้าต่างๆโมจะชอบนั่งอยู่บาร์มันจะมีผับอยู่ที่หนึ่งย่านเกษตรนวมินทร์คืออามินาจะไม่ชอบเที่ยวในเมือง
ซุปเปอร์ฮิต
เออใช่ฉันไปซุปเปอร์ฮิตบ่อยมาก
ฉันไปทำการบ้านเกี่ยวกับเขามา
โมจะชอบเที่ยวแบบหลังมอแบบมีเด็กมหาลัยไปเยอะๆอะไรแบบนี้เพราะว่าใครเราคือเราชอบเด็ก
ที่นั่นน่ะคือจริงๆหมายถึงว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายคือแบบเป็นซุปเปอร์ฮิตเนี่ย
คือมันคล้ากันแต่ว่าทอมจะเยอะกว่าหน่อย
ทอม ทำไมกูไม่เคยไปวะ
เรามันพลาด
เรามันอายุเกิน
แต่ว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็น Lesbian เลสเบี้ยนวะ
จริงปะเนี่ยเลสเบี้ยนคือหมายถึงผู้หญิงกับผู้หญิงเลยใช่ไหม
เออแล้วเราไม่ใช่ทางนั้นน่ะเป็นผู้หญิงผมยาวสวยเดินเข้ามาเลยแล้วเขาก็มองว่าฉันเป็นผัวด้วยนะเขาไม่ได้มองว่าฉันเป็นเมีย อ่ะจริงๆอันนี้จริงๆเราคบผู้ชายมาก่อน แล้วเราถึงเปลี่ยนขอเพื่อนคุยเล่นๆคุยกันเฉยๆ
คุยกับทอมเหรอคะ
ใช่
อ๋อคุยกับทอมคนแรก
เขาให้ด้วย
คุยมา2 ปีจับได้ว่าเขามีคนอื่นกล้ามากเลยหล่อก็ไม่หล่อกล้าไม่มาก
โอ้ยแรงมาก
ไม่เอาละอีโมกลับไปคบผู้ชายเดี๋ยวนี้
อ๋ออยากลองกลับไปคบผู้ชายก่อน
ใช่ก็เลยกลับไปคบพี่คนหนึ่งคบได้6 เดือนนอนร้องไห้เลยแค่นอนกอดกันก็ไม่ใช่ละก็เลยร้องไห้กับตัวเองแล้วก็โทรไปสารภาพกับผู้ชายว่าคุณพี่คะ น้องขอกลับไปคบทอมเราไม่รู้จะโกหกเขาด้วยเรื่องอะไรในการเลิกกับเขา ก็ต้องบอกเขาตรงๆว่าฉันขอยูเทิร์นได้ไหม
ผู้หญิงบางคนคือจริงๆเพศอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขารักได้หรือ feel ได้หรืออินได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบตอบไม่ได้หรอกว่า เราเป็นดี้เท่านั้นเราชอบทอมเท่านั้นหรือบางคนแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราชอบคบแค่ผู้ชายเท่านั้น
อ่าฮะ
เขายังแบบสับสนตรงนี้อยู่โมมีอะไรแนะนำไหมในเรื่องที่แบบทำไมถึงรู้ตัวเองขนาดนี้อะไรเงี้ย
ยอมรับในตัวเองให้ได้ว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเราต้องรู้ใจตัวเองรู้ว่าเราต้องการอะไรแล้วไปทางนั้นให้สุดเลยการอยู่ร่วมชีวิตกันมันคือความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อืม
มันจะไม่ใช่โอ๊ยแฟนจ๋าอย่างนั้นอย่างนี้มันอาจจะมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างแต่ถ้าจะอยู่ด้วยกันนานๆหรือเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแนะนำว่าให้อยู่กันเหมือนเพื่อนให้อยู่ support กันแล้วอย่าไปคิดว่าโอ๊ยอดทนมันไปก่อนช่างมัน
อืม อืม
รอคนใหม่เข้ามาเดี๋ยวว่ากันอย่าคิดแบบนี้เพราะว่าน้องจะไม่เจอชีวิตคู่เลย
เออโอ
คุยจริงจัง
้ยมองลงสวย
เขาเรียกว่าอยู่กันแบบเป็นกัลยาณมิตรกันอะไรอย่างงี้
ใช่
อยู่กันเป็นเพื่อนเพื่อนที่ยังต้อง เอากันได้ด้วย
แต่สำหรับโมอ่ะโมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องรอง ไม่รู้นะเรา
เรื่องรองเลยจริงๆใช่ไหม
ลองเลยอันนี้คือชีวิตจริงเลยที่เราไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นที่หนึ่ง
เออ
อืม
เราขาดได้ไหม
อุ้ยนี่ก็ขาดมานานแล้วนะ
เฮ้ย
ชีวิตของคนเราอะโมไม่รู้ว่าใครมีเวลาว่างแกว่างของชีวิตตัวเองขนาดไหนความรู้สึกของโมมันจะมาอันดับแรกช่วยกันทำงานดูแลซึ่งกันและกันถ้าผู้หญิงคนไหนอยากจะหาทอมรวยแล้วให้เขาเลี้ยงหยุดความคิดนี้เพราะว่าทอมทุกคนก็ไม่ได้โง่ทอมทุกคนก็ไม่ได้โง่ไม่ได้โง่
เออ อืม เออ
จะต้องมา
ไอ้มันมีคนร้อนตัว
ทำไมเธอโง่อยู่หรอ
ใช่มันมีคนร้อนตัว
ไม่ได้
มันมีคนรู้สึก
เออแต่เฉยว่าแอร์มันชี้หน้ากูทำไมแป๊บนึง
ไม่มึงเลิกลากค่ะมึงคือมีความแบบ
ตีนา
ทำไมโง่
เอ๊ะทอมทุกคนไม่ได้โง่อีตีละเอาตีเอ๊ะหรือ
ทุกคนเลิกลัก
เอ้ยไม่
อ้าวเยี่ยมชนแก้วเพื่อน
เอาเดี๋ยวนะเฮ้ย
โอ๊ย โดนเหรอ
มึงดราม่าเนี่ย
ไม่ใช่เขามาเสิร์ฟแล้วมันละลายแล้วโอ้ย
ตีนาเหมือนโดนเลยอ่ะ
ไป
ไม่โมพูดเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ติ๊นาหรอกมึงที่สะเทือนกูก็คือเปไปเรื่อยเปไปเปื่อยชอบให้หมดเลย
เอาบัตรไปเลย
เอาไปเลยเอาไปให้หมดเอาไปแต่ปกติเวลามีแฟนคือคบคนเดียว
เคยคบสองคนแบบคนนึงออกสื่อแต่กับอีกคนนึงไม่ออกสื่อคบแม่มันสองคน
แต่คือคบเป็นแฟนจริงๆจังทั้งสองคนไม่มีใครรู้ว่ามีอีกคนนึง
รู้กันหมดเลย
อ้าวจะเรียกว่ากิ๊กก็ไม่ได้เนาะ
คุณโมเขาเมเนจเวลายังไง กูรู้เผื่อ
มึงไม่เห็นตอบคำถามโมเลยตี
เพราะว่าเรามีเหรอสองคนหรือยังไงอ๋อ
ไม่มีมีคนเดียว ยังไง
อ๋อเหรอ
เอ้ย
เอ้ย
ตอบเข้าไป
คือในฐานะที่แบบพี่โมเองก็เป็นนักแสดงมีคนรู้จักเนี้ยทำไมถึงกล้าที่จะแบบเปิดตัวว่าเราคบทอมเพราะว่าบางทีอย่างสมมติถ้าเกิดที่เราเคยเจอหรือรู้จักเนี้ยเขาอาจจะแบบไม่ได้
อืม
open ว่าแบบเออฉันแบบมีแฟนทอมมีผัวทอมนะ
ซึ่งเยอะมากเลยโมจะไม่เป็นดารา24 ชั่วโมงงั้นจิตป่วยเราไม่ได้เดินไปไหนก็จูบปากกันตลอดมันไม่ใช่ไงเราอ่ะเจออุปสรรคมาค่อนข้างเยอะทุกครอบครัวไม่ได้รับได้ทั้งหมด
อืม อืม
โมเป็นหนึ่งครอบครัวที่หัวโบราณมาก
จริงเหรอคือครอบครัวไม่ได้รับได้ตั้งแต่แรกเหรอ
ใช่
อ้าวเราพูดยังไงอันนี้คนชอบถามนะ
เราผ่านมาหมดแล้วแต่ข้อพิสูจน์ที่เราทำให้เขาเห็นได้คือชีวิตเราดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ต้องมาก่อน
อืม
เราจะไม่เอาแฟนนำทุกอย่าง
โลดฟังไว้นะติ๊นา
เพื่อ เอา
หนูก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว
พิสูจน์ให้เขาเห็นอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
อืม
ถึงแม้มันจะนานหน่อย
เฮ้ยทำไมมันดึงดราม่าขนาดนี้วะ
เธอพูดถึงใครอ่ะพูดถึงใครวะ
เฮ้ย
พูดถึงพี่โมไง
มันกินไปกี่แก้วแล้วอะ
อ๋อ
มันใช้เวลา
แอร์
เหมือนระบายความในใจไปด้วยอะค่ะ
เหมือนโมพูดเอง
ไม่ใช่
ไม่ว่าโมจะพูดอะไรไม่ใช่เรื่องโมตอนนี้
เอางี้ดีกว่าเราเปลี่ยนเรื่อง
ตี
คนที่จะอยู่ด้วยกันได้คือคนที่มันทันกัน เช่นเราคบกับแฟนคนนี้
เออ
เราเป็นคนเคยโกหกแฟนพอมาอยู่คนนี้พอคนมันทันกันอะโกหกอะไรไม่ได้เลยกัน
มันก็เลยคบกันได้เพราะมันสนุก
มันสนุกเราไม่รู้ทันเขาเขารู้ทันเรา
เออ
ที่ผ่านมาตั้งแต่มีแฟนมาโมไม่เคยมีแฟนดุเท่าเขามาก่อน
เขาเอาเราอยู่เลยใช่ไหมกับคนนี้
แสดงว่าชอบดุดุใช่ไหมพี่โม
ทั่วไปหรือบนเตียง
ไอ้
ที่ไหนหนูแหมต่อเลยต่อเลยได้เลย
อ่ะบนเตียงค่ะไม่เอาทั่วไป ไม่เอาทั่วไปค่ะบนเตียงค่ะดุขนาดไหนคะดุขนาดไหนนะคะ เฮ้ยดุขนาดไหนนะคะ อ๋อ ถามโมถามโม
ไม่ปกติทั่วไป standard เราจะไม่ชอบของเล่นมีเพื่อนคนหนึ่งชอบ e vibrator มาก
มันก็ดีนะไม่ดีหรอ
ชอบมากหัวเราะทำไมคะหนูไม่เคยเล่น
มัน หนูชอบ
โดนทุกดอกเลย
หนูนี่มีพิรุธตลอดหนูนี่ทุกเรื่องเลย
ไม่มีกูทำเฉย
โอ้โห อาการหนูออกมากหนูเคยเล่นใช่ไหม หนู
เขาพูดมาตลอดในหลายๆคลิป
แม่ต่อแม่ต่อเพื่อนก็ยื่นให้เราอย่างเงี้ยอีมึงลองสิกูยังไม่ได้ใช้เป็น
อ่
อ๋อ
vibrator ลายเสือมึงลองดูมึงเชื่อกูกูชอบมากหลบวะอยากลอง
า อืม เออ
กูขอใช้ห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
หมายถึงแฟนไม่ได้ใช้ให้เรา
ไม่ลองเองกับมือเนี่ย
โอ้
ฉันเนี่ย
ยมันคนละ feeling หรือเปล่าโม
มันไม่ได้รับการบิ้วนะ
เหมือนกันเหมือนกันผู้หญิงทุกคนรู้จุดของตัวเองถูกไหม
ทำเองอะนะ ก็ถูกแต่ว่ามันต้องให้แฟนทำให้ไงมันต้องไม่
ไม่เกี่ยวเขาอาจจะไม่ได้รู้จุดเราขนาดนั้น
ขัดการเล้าโลมไง ฉันอยากรู้ตอนต่อไป
ก็คือลองด้วยมือตัวเองนี่แหละเราก็จิ้มที่จุดเลย
ด้วยน้ำมือตัวเอง
มันจะรู้สึกได้ไงวะ
แล้วไม่ชอบ
มันไม่น่าชอบแหละ ดูจากสถานการณ์จังหวะเหตุการณ์ที่จะเข้าไปเพื่อนยื่นให้เพื่อนผู้หญิงด้วยกันกูขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
ไม่ชอบ เพราะเรา
ไปเอาเลยอย่างนี้
กูรู้จุดตัวเองแล้วกูก็หลบมันก็ไม่น่าหรอกมึงกูว่า
ไม่เว้ยคือเราไม่ชอบการสั่นแบบมอเตอร์อะเอางี้ดีกว่า
ชอบแบบแมนนวล
มันอาจจะอยู่ที่คนทำหรือเปล่า
แม่ กดเบอร์ผิด
เลเวล
ตอนนี้หลับตาพูดแล้วนะ
สถานการณ์มันไม่ได้พี่โม
เอางี้ดีกว่า sex toy โมไม่เอาเลย
คือขอวีรกรรมที่แบบแซ่บๆเลยว่าแบบตอนโสดเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างพี่
ก่อนคบคนปัจจุบันโสดมาประมาณไม่กี่เดือน
พูดเหมือนนานใช้เวลาคิด
อ๋อ
แต่ไอ้ไม่กี่เดือนของฉันคือ
คุ้ม
จริง
เฮ้ย
คนที่มาจีบโมส่วนใหญ่เขาจะ DM มาถ้าเราได้อ่านแสดงว่าเราเห็นถ้าเกิดทักมาแล้วเรากดเข้าไปดูโปรไฟล์แล้ว
เราก็ต้องไปเสือก
ใช้ได
ว้ายอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
ก่อ้น เราต้องไปเสือกก่อน
ว้ายเราก็จะ ทำเป็นไม่กดยอมรับแต่ถ้าเกิดกดดูโปรไฟล์แล้ว
Public ด้วยนะ
ว้าวโอเค
มี potential
ตอนนั้นก็จะมีอยู่ประมาณเกือบ10ที่เราว้าวด้วย
เกือบ10 นี่เกือบ10นี่คือทำหน้าว้าวๆเยอะแล้วนะเกือบ10นี่คือทอมหมดเลย
เยอะมากนะแม่ เกือบ 10 คือเยอะมากนะแม่
ทั้งหมดเลยมีอยู่คนหนึ่งอ่ะ11 ปีเด็กกว่าเรา
อุ้ยเอาเด็กไปหรือเปล่าพี่
ไม่เดี๋ยวนะ เราเห็นจากโปรไฟล์
ไม่เราบอกน้องแล้วว่าเราบอกน้องแล้วว่าฉันเป็นแม่เธอได้นะบอกว่า
เอาห่างกัน11 ปี
ไม่ติดเลย เวลาเราไปเที่ยวเราจะนับชั่วโมงช้าจะไปถึงร้าน1 ทุ่มเพราะฉะนั้นเราจะนัดทอมคนแรก1 ทุ่มเราจะมีเวลาให้เขา2 ชั่วโมง3 ทุ่ม
แม่เอ้ย
เปลี่ยนคน
3 ทุ่มพออีกคนหนึ่งวิดีโอคอลมาละเราก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวเพื่อนมาเยอะเราก็จะเผื่อสักครึ่งชั่วโมงให้เขากลับไปแล้วจริง
อย่าเพิ่งคนที่สองมาร้านเดิมด้วย
ๆเออใช่
ที่เดิม
คนที่สามจะมาประมาณ4 ทุ่มไม่เกิน5 ทุ่มคนสุดท้ายเนี่ยจะให้มาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืน
มารับไปกลับบ้านเลยแล้วกัน
มารับแล้วก็ส่งหน้าบ้านหน่อยสิก็คนนั้นก็จะว้าวสุด เราจะเลือกมาแล้วในหัวว่าวันนี้กี่ท่านที่เข้ารอบ ฉันเคยไปเที่ยวเชียงใหม่ก็เต้นเต้นเต้นอยู่ แล้วก็ไม่มีใครมองเราวะ
เคยเจอมันบ้างไหมที่เชียงใหม่ เนี่ยก็อยู่แต่เชียงใหม่นะ
ใครมองเราวะ เพื่อนอะไปลากเขาอะมาชนแก้วกับเรา พอจะขึ้นรถตู้กลุ่มแก๊งกระเทยเขาก็จะไปเที่ยวของเขาต่อเขาก็ถีบเราอะลงที่หน้าโรงแรมโดยให้ทอมมาขับรถตามมา เพื่อให้ไปอยู่ที่โรงแรมกับเรา แล้วเราอะเข้าไปอาบน้ำใส่ชุดนอน
อาบน้ำแล้วนะอาบน้ำแล้วนะ
อาบน้ำด้วย เขานั่งรออาบน้ำด้วย
เธอพวกเธอนึกออกไหมชะนีใส่ชุดนอนก็ไม่ใส่เลยข้างในนึกออกปะ
เออ
เออ
ไม่มีอะไรด้วยจ้ะ
เราเมาแต่เราอาบน้ำแล้วนะ
ก็ดีแล้ว
แต่เราอาบน้ำจนเสร็จแล้วนะ
ดีที่เขาเป็นคนดี
เขาอาจจะแค่ไม่รู้งานหรือเปล่า
มังเขาเป็นคนเรียบร้อย เรียบร้อยจริงๆเขาเป็นคนเรียบร้อยอ่ะ
เขาไม่รู้ คิดยังไงสมมติถ้าเกิดเป็นทอมที่แบบว่าเขาตัดหน้าอกแล้วอย่างเงี้ยคือ
ไม่ติดตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
เพราะเราไม่ได้ไปแจ๊ะนมเขาถูกปะ
<laughs> แจ๊อะไรวะ
แจ๊คืออะไรไม่ได้ไปดูดนมเขา
เพราะว่าเวลาตัดเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึกไง
อ๋อ
เออเราไม่ได้ไปแจ๊ะนมเขาไง
อ๋อไม่มีความรู้สึกเหรอใครตัดแล้วบ้างเธอ
ตัดแล้วไม่มีหรอ
ไม่มีไม่
ตัดยัง
มันในนี้ไม่มีใครตัดเลยถ้าตัดหน้าอกแล้วคือไม่มีความรู้สึกเหรอ
ยังไม่ได้ตัด
แค่ดูดถึงจะมี
โอ๊ย
ดูดเนื้อออก
อ๋อโอ้โหมึงคือกำลังจะถามว่าอะไรรู้ป่ะ
อ๋อ
ถ้าดูดถึงจะรู้สึกไหมว่าถ้าเลียเฉยๆอะไม่รู้สึกนะ แล้วถ้าทอมที่แบบ trans พวกที่ take ฮอร์โมนที่
ไม่
ถึง
เกี่ยวไหม
ชอบ
ขั้นมีหนุ่ม
ชอบทอมที่ยังเป็นทอมจริงๆที่ยังไม่ใช่แบบ
ใช่โมชอบ original ที่เป็นธรรมชาติ
ไม่ใช่ ที่ trans ไปเหมือน
ที่ไม่ปรุงแต่งไม่ประดิษฐ์ไม่ใดๆทั้งสิ้นเป็นตัวเอง
ซึ่งพี่โมก็จะมีทอมที่รู้สึกว่าอ่ะว้าวก็จะเป็นทรงตีอ่ะแล้วทอมที่เรารู้สึกว่าว้าย
ทุกคนมันปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ต้องดูคนที่ภายนอกก่อนนิสัยเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าเราไม่สามารถชอบปุ๊บแล้วรู้นิสัยเขาได้เลยทุกอย่างต้องใช้เวลาถ้าโมเจอคนที่ชอบโมจะไม่ค่อยมองหน้าและกล้าสู้หน้าเขา
อืม นี่ไงพี่โมไม่มองหน้าแอร์
นั่นไงโม โอ้ยมา
พี่กล้านะแอร์
เด็กมันโอ้ยเด็กมันท้าทายนะโมนะ
เราทำนัดมืด
ฉันกล้ามองหน้าเธอไม่ได้จะกล้ามอง
โมชอบเป็นคนไปจีบก่อนหรือเป็นคนชอบแบบหว่านเสน่ห์ให้เขามาเข้าหาเราเอง
ฉันเป็นคนทอดสะพานเก่ง
ขอดู step ทอดสะพานหน่อยได้ไหม
เธอ
ด้วยแรงดึงดูดของเราเราจะไม่ แลดเข้าไปหาเขาก่อนหรอกแต่ว่าเราจะมีสายตาและกิริยาท่าทางเพื่อทำให้เขารู้ว่ามานี่ดิมานี่ดิ
เอ้
เอ้ย
ย
ไม่เชื่อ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  จำลองเหตุการณ์หน่อยวันนี้
ได้มาหนู
ขอรับน้องให้หน่อยพิธีกรใหม่ดันทอม
โอ้โห
เฮ้ยโม เฮ้ยโม ออกแล้วเด็กมันไม่เบานะพี่โมนะ
ทานน้ำอะไรอะคะแนะนำหน่อยได้เปล่า
มีรีเจนซี่เพียวไหม เครื่องดื่มสำหรับน้องค่ะชนค่ะชนก่อนนะคะชนค่ะ ไม่เขินนะคะเราจะต้องไม่เขินนะคะ
อืม
damage แรงมาก
มึงตอนนี้ถ่ายภาพนิ่งเหรออีหลอกเล่นละครถ่ายภาพนิ่งเหรอ
แพ้ตั้งแต่เขาเข้ามาใกล้ๆแล้วอะ
เสียงเพลงมันดังอะเธอเขาคุยกันว่าอะไรนะ
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยิน
ตีตีตีอุ้ยเสียงเพลงโต๊ะข้างๆมันดัง
ชาวบ้าน12นั่นเองนะคะ อันนี้คือชาวบ้าน12
โอ้ยจะได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเงียบไปไหมอย่างเงี้ย
อ่ะหนูยังไง
โอ้โหนั่งรอเลยอ่ะคนแรกของ
ค่ะ ใกล้มานี่มาใกล้ยังไงนะคะ กูมันลุกเลยนะตอนเนี้ย
สรุปใครจีบใครวะเนี่ย
มือถึงเลยเหรอคะคุณมือถึงเลยเหรอคะ
เฮ้ยเรามาเดทกันไงสมมติว่ามาเดทกันคุณ
เดทแล้ว
เออ
ได้
แล้วกันเดท
แฟนกัน1วันอ่ะปกติเธอเป็นคนชอบจับยังไง
เอาไปคุยกันให้จบก่อน
อะไรกัน
อีตีคือเขินมาก
อ่ะปกติอาจจะแบบนี้ยังไงคะ
ตีเมาแล้ว
ให้มันกินเหล้าก่อน
อะไรติดผม
เออ มึงเขาสู้มากมึงเขาสู้มากมึง
ใครเขินใครวะเนี่ย
หอมมาก
อ่ะงั้นตีมึงทำตัวไม่ถูกแล้วกูว่า
คือเมื่อกี้แสดงไปแล้วหนึ่งนะแสดงสองคือพวกเราเป็น baby ไปเลยเราส่งพี่ใหญ่ไป เดี๋ยวเราจะ
เสร็จปุ๊บอีพี่ใหญ่อ่ะเล่นไม่ได้สุดแต่กำกับน้องเก่งมากเชิญค่ะพี่แนน
ตรงนี้ไหม
ถ้าเจอแบบนี้ขอนั่งอย่างเดียวนะคะเพราะถ้าเกิดว่าลุกอะจะเจ้าชู้
อะไรวะ
เขาเล่นมุกเขาเล่นมุก
อันนี้เขินนะ
อะไรวะ
ดูให้หน่อยนี่ใส่เสื้อมาเจอโมวันนี้ไม่ได้แกะป้ายราคาเลยนะคะ
ทำไมคะ
เพราะว่าจะได้มีค่าในสายตาโมค่ะ
ว้าว
เจออย่างนี้ยังไงถ้าเจออย่างนี้ยังไงที่ใส่เสื้อลายเสือเพราะวันนี้อยากจะมาเป็นเหยื่อนะคะ ได้ไหม
เพราะว่าเป็นเหยื่อฉันอยู่แล้วค่ะ
เอ้ยถ้าเจอแบบนี้ได้ไหมแบบอีไหมอีไหม
ไม่อี ได้ พี่นายชนะนะพี่นายชนะนะ
เฮ้ย
ชนะ
กลับไปซ้อมมุกตลกค่ะ
กลับไปซ้อม
มึงต้องไปตลกค่ะตอนนี้ค่ะพอได้แบบสลับมานั่งข้างโมแล้วอะหอมมาก
อะไรหอม
หอมตั้งแต่หัวยัน ขาเลยค่ะใช่คือหอมทั้งตัว
เวลาเราเล่นละครเราถึงเนื้อถึงตัวการอยู่ในชีวิตประจำวันออกไปข้างนอกนี่ก็แดดละไหนจะโดนเหงื่อนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยโมจะเป็นคนพกน้ำหอม พกไว้ตลอดเวลาขวดเล็กขวดน้อยฉันมีหมดเอาตัวอย่างน้ำหอมที่โม
เฮ้ยวันนี้มาด้วย
ไม่ก็บอกแล้วว่าเป็นคนไม่ว่าจะทำงานอะไร
บอกเคล็ดลับเข้าไป
ผู้หญิงทุกคนฟังอามีนานะคะฉันไม่ได้ขายของไม่ได้ขายของนะบอกก่อน สิ่งสำคัญที่สุดของเราคือกลิ่นและความสะอาดเวลามาคุยงานอ่ะโมจะเอาละ สักนิดนึง
ก่อนไป
โมจะดูการแต่งตัวของตัวเองเช่นวันนี้แต่งตัวอย่างเงี้ยโมก็จะฉีดละ นิดนึง
อุ้ย
ให้มันแบบเวลาเขาคุยกับเราใกล้ๆก็จะถูถูอย่างเงี้ยถูให้มันแบบกระจายทั่วๆ
โอ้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 
เพราะไม่งั้นมันก็จะ อยากดม
ตอนนี้ไม่ต้องอยากแล้วค่ะเออ เฮ้ยติติติ
อุ้ยเป็นกลิ่นที่ชอบนะ
วันนี้ฉันมาเจอน้ำหอมที่แบบ
หอมมาก
ดูไฮโซอ่ะโมไม่รู้นะแล้วพกพาง่ายแล้วเราฉีดไปอ่ะมันอยู่กับเราทั้งวันเรื่องของเรื่องที่โมรู้จักมาดามฟินได้อ่ะเพราะว่าแม่แอบสั่งมาตอนนั้นเป็นกล่องเป็นมาดามฟินเลยเป็นลายดอกไม้หนูจำได้เรียงประมาณ5 ขวดแม่
แพ้อยู่นะ
love มากเลยนะก็เลยแบบว่าอะลองกลิ่นที่ชอบจริงๆก็คือโซเซ็กซี่เวลาอาบน้ำอ่ะโมเป็นคนไม่ชอบทาครีมเพราะรู้สึกว่า ก็ไม่ทาครีมมาเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมารู้จัก
มันเหนอะอะไรเงี้ยเนาะ
body oil ของโซเซ็กซี่อ่ะฉันใช้ตัวนี้แทน
โซเซ็กซี่
แล้วมันก็คือบำรุงผิวไปด้วยเลยแล้วเหมือนเราได้ทาผิวแล้วเคล็ดลับนะทุกคนไม่ต้องเช็ดตัวเพราะว่าถ้าไม่เช็ดตัวแล้วเรา
มันก็จะเป็นกลิ่นด้วยเลย อืม
ห่อผ้าขนหนูเลยอ่ะแล้วปล่อยให้เขาแห้งแล้วซึมเข้าผิวเราไปเองอ่ะมันจะหอมติดตัวเราทนตัวเปียกสักไม่เกิน5 นาทีค่ะท้าให้ลองเลยเพราะว่าเราลองมาแล้วจริงๆ
เราอะชอบตัว secret ของโซเซ็กซี่
ใช่เวลาเราใส่เสื้อชั้นในนานๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลิ่นอับเนาะพอหยดตัวนี้ไปก็คือหอม
ที่ผู้หญิงเขาใช้อะ
นมหอม
นมหอม
อันนี้ก็คือเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความเย้ายวน
ไม่ใช่อะไร โซเซ็กซี่
คนที่ใช้โซเซ็กซี่เจ้าชู้ไหมคะ
เป็นคนขี้อ่อย
เหมือนซ่อนคัน
อุ๊ย
เหมาะ
โซเซ็กซี่
เหมาะละ ไม่ปฏิเสธเลยเหมาะไม่ปฏิเสธ
ไหนๆก็หอมกันขนาดนี้แล้วถ้ามีคนสนใจอยากจะโซเซ็กซี่เหมือนคุณโมต้องทำยังไงบ้าง
ง่ายมากค่ะคุณขา add ไลน์ไปนะคะไลน์ add แล้วก็มีตัว at แล้วก็ฟิน9ฟิน9ง่ายมากมันมีเป็นเซตเลยคือครบเลยมีน้ำหอมแล้วก็มี
เท่านั้น
body lotion แล้วก็มีตัว secret แล้วก็มีตัว oil
ก็คือมี 4อย่างใน
อ๋อ
box set เลยนะคะ
ครบเลยจบ
box set หนึ่งราคาแค่ 1,000 กว่าบาท
ใช่พันกว่าบาทเอง
อุ้ยถูกมากได้4 อย่าง
เธอได้ทุกอย่างในเซ็ต1,000
ใช่
กว่าบาท
แล้วหอมแพงมากทุกคนดมไหมคะดมไหมคะ
อุ้ยขอดมหน่อย
เดี๋ยวค่อยดมฝากผลงานก่อนดีกว่า
โอ้ย ไอ อีกนิดเดียวจะได้หอมแล้วนะ
เตือยังว่าฉันชอบยั่ว
ดึงอารมณ์อย่างงี้
ดึงเป็นคนดึงเชงเก่ง
แล้วตอนนี้พี่โมมีผลงานอะไรบ้างคะตอนนี้
คือตอนนี้ก็มีช่อง YouTube นะคะโมมีนา YouTube ค่ะ
มีช่องเป็นของตัวเองด้วยฝากกด subscribe กดกระดิ่ง
ใช่ ก็ฝากช่องทอมดันดีด้วยค่ะกด subscribe กดติดตามเยอะๆนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่โม
ขอให้เฮงปังๆนะคะลูกค้าเข้าทุกเทปเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ไม่ลืมว่าก่อนจะจากกันไม่ลืม
ไม่คือพี่โมอ่ะหอมมาตั้งแต่ระยะไกลอยู่แล้วไง
อ่ะยืนฉีดโชว์
ไม่เคยฉีดสวยเลย อีบ้าด่าตัวเอง
กูสนุกอะไรขนาดนี้กับการที่เขาฉีดน้ำหอม
รอดม
อ่ะมึงไม่เบรกกูด้วย
แม่จะให้ดมได้ยังอ่ะแม่
ได
เฮ้ยมัน้เลงหอมอย่างเดียว
ติ๊นา ติ๊นามันของขาดเดี๋ยวเธอเอาจริงๆนะนั่งอยู่ไกลๆหอมไหมหอมนั่งอยู่แค่นี้หอมไหม
จริงตีน่าของขาด หอม ตั้งแต่ หอมหอม
แต่อยากหอมใกล้ๆมากกว่า
นั่งอยู่นี่หอมไหมคะ
อยากรู้ว่าใกล้ๆจะแบบ
ค่ะ
เริ่มจากใครก่อนเอา
อยากหอม
ดึงดูดขนาดไหน
โอน้อยออกเร็วๆคนที่หนึ่งคือ
เอางี้
ไม่ต้องทะเลาะกัน
เป็น
เราเองฉันเสียสละเองก็ได
แต่ละจุดไม่เหมือนกัน
้ หนูเสียสละเองค่ะ
ได้นะ
แน่
อ่ะดมเอาให้ดมทั้งแขนเลย
ดมทั้งแผงกูรู้แล้วทำไมอีแจ็คมันทนไม่ไหว คือมันเล่นจริงอะ
เอา
ทีเดียวเหรอ
ไปแล้วกลับด้วย
ทีเดียวพอ
คนที่สองค่ะ คนที่สอง
หอมจริงหอมจริงหอมจริง
คนที่สองอะตรงนี้
โอ้ยคือไม่ได้คนแรกเลยคือไม่ได้คนแรกเลยคือไม่ได้คนแรกเลย
อ่ะลูกแถวๆนี้ลูกแถวบ้านพี่เรียกสะบัก
ไม่อีลูกคือรีบมากเลยนะดันเก้าอี้รีบพุ่งไปเลย
ไม่แบบเราอยากแบบซึมซับกลิ่นไงเพราะหอมมากจริงๆตั้งแต่เดินแล้ว
อ่ะ
เออ
น้องแบบว่า
ได้ความรู้สึกของลมหายใจเขาบ้างไหม
ได้
มันจะอ๋อได้ใช่ไหม
ใช่
ก็สูดแรงอยู่
อ่ะถ้างั้นคนสุดท้ายต้องจัดหนักให้เขาหน่อยนะ
ติ๊นา
ติ๊นาของขาด
มีซ้อมมีซ้อมมีซ้อม
ติ๊นาติ๊นา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนแรกร้องไห้
จักรจีเลยนะตีอย่าทำให้ผิดหวัง
อย่าทำให้ทุกคนเขาผิดหวังลูก
มึงคือตัวแทนของช่อง
ดูไว้นะคะเพื่อนๆชาว Tomdundee
นี่
ทุกคนจะต้องอิจฉาเรา
อันนี้เราเอาปอยหวานออกให้เลยนะเนี่ย
ปากมันเก่งเนาะติ๊นาเนี่ย
จริง
เอ้ย
นาก็คนสุดท้ายไงติ๊นา
ไม่ได้แถมอ่ะ
ต่อไปกูเริ่มมาเป็นคนแรกแล้วโอ้ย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 
ภาพนิ่งไม่ใช่เหรอ
อ๋อภาพนิ่งภาพนิ่ง
อ้าว
กูไม่ไหวแล้วติ๊กูไม่ไหวแล้วเราไปคืนเราไปคืน
เล่นเกมจ้องตากันดีกว่าใคร
ระวังพี่จะชนะนะคะ
ถ้าพี่โมแพ้พี่โมเป็นแฟนติ๊นาแต่ว่าถ้าติ๊นาแพ้ติ๊นาเป็นแฟนพี่โม
เท่ากันเลยมา
ได้ค่ะ เริ่ม แม่มันไกลไปแม่ต้องเข้ามาหน่อย
อุ้ยมึงจิกอะไรดีแอ
มึงก็เข้ามาจ้า เดี๋ยวก็เอากันตรงนี้หรอด้วยความที่มันเป็นนักแสดงทั้งคู่เข้าใจไหม
มึงก็เลยแบบ
อ่ะไหนมาเล่นกับพี่สิ
โอ๊ย
คือเขาไม่ได้ request ฉันเลยเขาอยากเล่นกับมุมนู้น
ไม่มันด้วยความที่เป็นนักแสดงเหมือนกันทั้งคู่ยังไงมันก็เล่นได้ มาหนู
ขอดู
เอามือถือแล้วถ้างั้นเปิดเพลงใช่ปะ ลงเพลง
หนูเก่งไป
หนูเก่งมาก
ไม่ต้องมีเพลงหนูเก่ง
หนู
ไม่ต้องเต้นหรอกเดินมาหล่อๆนั่นแหละ
เขาเป็นดาว TikTok นะเขาขอเปิดเพลงหน่อยได้ไหมพี่โม
เวลาหนูจะมีแฟนหนูทำยังไงเนี่ยลูก
<laughs> มันดูเขินใช่ไหม
แต่ปกติไม่เคยจีบใครเลยนะแบบว่าส่วนใหญ่จะแบบต่างคนต่างชอบ
ใช่ไงเราหล่อไงชะนีก็ต้องมาจีบเราแหละ
มาเล่าให้ฟังว่า
ติ๊นาไม่ได้ฉีกเข้าหน้าลูก
ไม่ใช่สเปรย์นะแม่เฮ้ย
แม่
ติ๊นาอยากจะเซ็กซี่
แม่เดี๋ยวไปต่อไง
ติ๊นาอยากจะเซ็กซี่ เราอะใช้มาดามฟินเหมือนโมเลยเราจะใช้ตัวมูนที่เป็นแบบกลิ่นน้ำหอมผู้ชายของมาดามฟินตัวเนี้ยลึกลับน่าค้นหา
อุ๊ย
ตามผลวิจัยแล้วอะคนที่ชอบกลิ่นมูนคือคนเจ้าชู้
อุ๊ย
แล้วเราบอกว่าบ้างั้นผลวิจัยไม่ถูกแล้วแหละบอกพี่นันชอบมูน
มีไหมคะ
ไม่เจ้าชู้ไง